ห้าวิธีคิดเติมพลังบวกให้กับชีวิตค่ะ หนึ่ง คิดถึงสิ่งที่เรามีอยู่ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่เราขาดเด็ดขาดเลยนะคะ คิดถึงจุดดี มีน้อยมีมากให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีค่ะ ถ้าเรามองสิ่งที่ขาด มันจะทำลายกำลังใจของเรา เอาสิ่งที่มีมาเป็นสารตั้งต้นในการเริ่มทำค่ะ สอง รักษาพลังในตัวโดยอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับพลังงาน นาทีต่อนาที ใส่พลังลบลบลบ เอาออกเข้าไปค่ะ จินตนาการถึงแต่สิ่งดีๆ ถึงแต่สิ่งบวกๆ และสาม ต้องมีเป้าหมายและมีความหวัง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน แล้วใส่ความหวังของเราลงไป มีเป้าหมายและใส่ความหวัง สี่ค่ะ จดจ่ออยู่กับวิธีที่ทำให้เราเนี่ยก้าวหน้า ความคิดร่างกายการลงมือทำ อย่าจดจ่อกับปัญหาเด็ดขาด และข้อที่ห้าค่ะ รู้จักสมดุลร่างกายให้เป็น ความคิดอารมณ์ เราต้องคิดถึงโอกาส ร่างกายก็ต้องการการดูแล ดูแลอารมณ์ ดูแลความรู้สึกของเราให้เป็นพลังบวก ถ้าใครสามารถปรับใช้ ห้า ข้อนี้ได้ ชีวิตคุณจะมีความสุข และความสุขนั่นแหละค่ะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราทำอยู่ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ